น้อง โดน น็อก โดน สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ นี่ก็จะออกมาเทสปืนศูนย์ครับปืนติดศูนย์นะ เออก็ก็บอกเดิมแหละแต่เอามาติดศูนย์แล้ว ศูนย์เปิดขวาครับ นะ เนี่ยก็ประมาณนี้ <laughs> ทำเองอะ แต่เป็นศูนย์ตายนะครับ นะครับ ศูนย์ตาย นี่เราจะออกมาเทสกันเพิ่งทำเสร็จก็ออกมาเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ อยากจะออกมาเทส ครับอดใจไม่ได้ครับ ยอมครับตกก็ยอมเปียกครับอดใจไม่ได้ อ่ะนะครับทุกคนมา ชมแล้วกันครับว่าจะแม่นไหม ศูนย์ตายติดเองอ่ะ แน่พอขึ้นยางเสร็จ โดน เรียบร้อย ฮึม เล็กใหญ่จัดหมดครับพี่น้องวันนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า โดนครับ สามทีสามแต้มแล้วตอนนี้ แต่ตัวเล็กไปหน่อยแต่ก็ยังแม่นอยู่ดี สวยงามใช้ทอด ทอดคำเดียวจบเมื่อ แม่ครับ พอได้อยู่นะ <laughs> สำหรับปืนศูนย์ครับวันนี้ออกเทสปืน ปืนติดศูนย์เพิ่งเสร็จเนาะนะนะ ก็ศูนย์ทำเอง <laughs> ครับ เก็บ น้อง โดน น็อก <laughs> ลอดต้นกล้วยไปเลย <laughs> โดนครับ เทศปืนศูนย์ โอ้ลำบากแท้ เอาติด สาวมาก่อน เรียบร้อย ครับนะนะ เออเอา เกี่ยวกล้องอีก ใส่งาม แก้วไปเก็บ ต่อ ลำบากแท้ ครับนะนะวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนแล้วนั่งนานแล้ว นั่งนานแล้วปลาไม่ลอยครับ อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ปลาไม่ค่อยลอยยิงไปสามสี่ตัว ก็พอได้กับข้าวครับวันนี้ก็นี่ครับ ผลงานวันนี้ ไม่มีเวลาอยู่เท่าไหร่ครับมันก็ พอได้กับข้าวพอได้ปิ้งได้ทอดอ่ะ กี่ตัววะ สองสาม สี่ห้าห้าตัวครับ พอได้ทอดเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะนะทุกท่านที่คอยให้กำลังใจและติดตามกันมาตลอดครับ ครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ